สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อแพรวค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
อู้ หนูเป็นผู้หญิงคนแรกเลยที่ถามชื่อพี่กลับเนี่ย
อ้าวจริงเหรออ้าวแล้วปกติเราทุกคนเขาไม่ถามเหรอคะ
ใช่มีแต่พี่ยิงคำถามอย่างเดียวเลยพี่รู้สึกว่าอะไรพี่คุยคนเดียวพี่แบบ พี่รู้สึกพี่รู้สึกแย่อะเวลาพี่แบบ พี่พูดจริงน้องแพลว
อืม โอเคแล้วสรุปพี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อไอติมค่ะ
พี่ไอติม
อืมแพรว่าอยู่อยู่อายุเท่าไหร่คะหนูอายุเท่าไหร่คะ
สิบเจ็ดค่ะ
อุ้ย เท่ากันเลย
ใช่ เอาดีๆ
พี่สิบแป ด หนูน่ารักจังเลย
ขอบคุณค่ะ
หนูหนูอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่กรุงเทพค่ะ
อยู่แถวไหนน้องแพรวา
หนูอยู่แถว ลาดพร้าว
ลาดพร้าวเหรอคะ โอ้อยู่ใกล้พี่เลย
พี่อยู่แถวไหนคะ
พี่อยู่แถวไอ้ปทุมค่ะ
ปทุมอ๋อโอเค
หนูหนูเรียนหนูเรียนอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ แล้วพี่พี่เรียนอยู่ไหมคะ
พี่พี่พี่ไม่ได้เรียนแล้วค่ะ
อ๋อ
ใช่ พี่ทำงานเลี้ยงชีวิตตัวเองไปวันๆหนูรับได้หรือเปล่า
อืมหนูอยากมีตังค์มากเลยตอนนี้หนูก็อยากทำงานเหมือนกัน
ดีนะพี่ว่าโอเคนะ หนูทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยดิตอนขึ้นมหาลัย
อย่างนั้นแหละก็อยากทำอะไรแหละ พี่
กิน กินข้าวยังคะเฮ้ยพี่ถามก่อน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 หนูกินข้าวยังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้พี่กินข้าวยังคะ
พี่พี่ก็กินเรียบร้อยแล้วค่ะแต่
อ๋อ
เพื่อพี่ยังไม่ยังพี่ยังไม่กินพี่ลืม
เอ้า
พี่อยากกินพร้อมแพลวอ่ะ
อ๋อหนูกินไปแล้วงั้นก็ต้องกินอีกทีตอนพรุ่งนี้อ่ะ
ได้ ได้น้องแพรวา พี่เป็นคนเสียงดังนิดนึงนะปกติพี่ไม่กล้าแสดงออกแล้วแบบพี่อยู่คุยกับคนที่แบบคุยได้พี่ก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ
อืม
พี่ก็จะเป็นตัวของตัวเอง
อืมตัวของตัวเอง
ไม่ ใช่พี่เป็นคนไม่กล้าไม่ไม่ไม่กล้าแสดงออก ความมั่นใจพี่น้อย
อืม
หนูเป็นคนทำให้พี่มีความมั่นใจ เยอะขึ้นนะอ้าววันนี้พี่พูดจริง
เอาโอเคโอเคโอเค <laughs> แป๊บนึงนะคะหนูตั้งกล้องก่อน
ใช่ค่ะโอ้ย หนูเรียนเหนื่อยไหมคะ
โอเค โรงเรียนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
หนูเรียนที่สุขุมเนาะ
ไอ้ยปกเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอ่าเรียกเรียกแพรวาหรือว่าแพรวคะ
แพลวแพลวก็ได้ค่ะ
แพรวใช่ไหมคะ
ใช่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 
หนูเรียนอยู่อยู่ที่ไหนนะคะ
เรียนอยู่สุขุมเนาะพันธุปถัมภ์ค่ะ
อืม
พี่ปัดนานหรือยังคะเนี่ยวันเนี้ย
โอ้โหพี่เจอพี่พี่ไม่มีใครคุยด้วยเลยน้องแพรวามี น้องแพรว
<laughs> แพรวาก็ได้
น้องแพรวพี่เรียกแพรวดีกว่าพี่ไม่อยากเรียกชื่อที่
อืม
ติมบอกว่าอย่าถามที่เรียน
ไม่ใช่ชื่อหนูจริง
อืมอืม
เลยมันไม่ค่อยส่วนตัว
โอเคโอเค
ๆอืม
แล้ว แบบพี่เพิ่งมาเล่นแอปนี้หรือว่าเล่นนานแล้วค่ะ
พี่พอพี่เพิ่งมาค่ะพอพี่เจอหนูพี่พี่ก็ไม่อยากเล่นอีกเลย
อ๋องั้น พี่เริ่มได้เลยค่ะตอนนี้
มุกมุกใช่ไหมล่ะ
มุกมุกมุก
มากกี้ค่ะ
ถูก
โห น่ารักจริงๆเลย
แต่พี่ พี่ทำพี่พี่ทำงานนี่พี่ทำทุกวันนี้ไหมคะ
ใช่พี่ทำทุกวันค่ะพี่อยากหาคนใช้เงินด้วยพี่ใช้เงินไม่หมดจริง
แป๊บนึง
ๆหนูมีสแกนไหมล่ะ หนูมีสแกนไหม
หยอกหยอกหยอกเล่นหยอกเล่น หนูหยอกหนูหยอก
ไม่ไม่หนูหนูมีสแกนไหม
มีมีมีพี่สแกนไหม สแกน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สแกนได้นิดหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่เป็นคนไม่กล้าแสดงออกค่ะน้องแพรว เมื่อกี้เมื่อกี้พี่แค่ถามหนูเฉย
อืม
สแกนเลยไหมล่ะ
เดี๋ยวนี้ติมฮอตจัดพีกลับมาละรักติมรักทุกคนเหมือนเดิมครับคิดถึงทุกคนมาก
ๆปวด อ่า
อืมสแกนสแกนได้นิดหน่อย
สแกน สแกนหน้า
อืม
ไม่ชวนเต้นเลยอะ
ขออีกขออีกทีขออีกที
สแกนหน้าให้ตำรวจ
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ
ตรวจ
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีพี่ตอบคำ
วันเสาร์เอากระเป๋าไปใส่กระปุกแต่ตอน
คอมเมนต์เพื่อนก่อนเอ้ยพี่พี่ตอบอันนั้นเพื่อนก่อนเพื่อนทักมาแป๊บนึงนะคะ
ใส่กระปุกอยากใส่หน้าอดีตลูกแคลนมากกว่า
ได้ค่ะได้ได้ได้
อีกทีต้องเต้นด้วยกัน
เอาอีกเอาอีกทีไหมล่ะสแกนอ่ะแต่หนูต้องเต้นกับพี่เอาไหม
โอ้ยไม่เอา
เอาไหมน้องแพรว
ไม่เป็น เอาดี
โหน่ารักจังเลยอ่ะ
ๆเขา
โยกโยกเฉย
พี่หน้าตาพี่พี่ดูแก่ไหมคะ
ร้องเต้
ไม่แก่เลย
โยกเฉยเฉย
หนูชอบเด็กแว้นไหม
ชอบ
ใช่หรอ
<laughs>
จริงหรอน้องแพรว เฮ้ยจริงหรอพี่พี่ พี่แว้น
โห
เอาจริงเหรอ
ใช่โห
ไม่บังเอิญน่ะ
หนูรู้จักไอไอซีซีเจ็ดสิบไหมคะ
มันบังเอิญอ่ะ ที่เจ็ดสิบ
ทำท่าบิดรถฟรี
ใช่ซีซีเจ็ดสิบอะ
พี่เอง
คืออะไรอ่ะ
รถรถมอไซค์อะค่ะนั่นแหละรถพี่
เอาดีๆ
นี่ขวัญ
ไม่ว่าติมตอนไหนก็ยังเมินโดกูเหมือนเดิม
อ๋อ หนูอยากเห็นรูปอ่ะหนู search ดูก่อน
นั่นแหละรถพี่น้อง น้องแพลวใช
จริงเหรอ แล้วเวลาพี่พี่บิดนี่ท่าพี่บิดนี่เป็นยังไงคะ
่
ทำท่าปั่น
เวลาบิด
โห
จักรยาน
น้องแพลวเดี๋ยวรอพี่แป๊บนึงนะ
ท่าปั่นจักรยาน
ได้ค่ะได้
พี่แค่บอกเฉยๆว่าพี่ก็เป็นเด็กแว้นเหมือนกันถ้าหนูชอบพี่พี่ก็
ทำท่าปั่นจักรยาน
อ๋อ
พี่ก็โอเค
สเปกอะ สเปค
บอกสาวไปถ้าหนูแพรวอยากโดนจิ้มพี่ก็เป็นน้ำจิ้มให้ได้
อันนี้
บอกเร็ว
เนี่ยเดี๋ยวพี่มีอะไรให้ดูน้องแพลว
โอเคโอเค
หนูชอบเด็กแว้นใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่เล่นกีตาร์เป็นนะ
อืม
คนอะไรจะ perfect ขนาดนี้
จริงจริงจริง
ไปมากับ
ขอสักหนึ่งผลงานเพลงสักท่อนนะสักท่อน
ได้ค่ะ
ขอสักท่อน
หนูเห็นรถพี่หรือยัง ซี เจ็ดสิบ
ยังเอาใหม่หนู search ก่อน
โอ้ยพี่ไม่เคยเห็นใครชอบเด็กแว้นมาก่อนเลยอ่ะ แล้วพี่แบบพี่เป็นรถเก่าๆด้วยอ่ะที่แบบ
อ๋อ
ใช่ คันนี้แหละ น้องแพรว
อ๋อ
หนูพร้อม หนูพร้อมซ้อนกับพี่ไหม
สเปคได้เลยค่ะพี่สเปคเลยจริง
โอ้ my god ดีใจอ่ะพี่ดีใจ มาค่ะหนูฟังเพลงพี่ได้ไหม
ๆโอเคโอเคได้ค่ะ
สามสองไป ร่น ร่นมอไซค์ของพี่นั้นได้ไหมน้องพี่รับรองว่าพี่มีใบขับขี่โอ้น้องสาวนั่งซ้อนท้ายพี่สักที
เฮ้ยเฮ้ย
จะพาคนดีไปส่งจดหมายปลายทาง ร่นมอไซค์ของพี่ถึงมันจะเก่า แต่ว่าความเก่าต้องยกให้คันนี้เลยดูจากภายนอกน้องอาจจะดูเฉยเฉยแต่ว่าข้างในพี่ใส่ลูกสูบซีบี ยังยังยัง
อ๋อยัง
สี่เจ็ดสิบลูกสูบซีบีคาบูเดน ขึ้นร้อยแปดน้องเฮ้อบายบายเมน สี่เจ็ดสิบคันนี้พี่ล่างไม่เซ็น จะพาน้องไปสวรรค์ชั้นเจน ไปไม้น้องไปไม้แล้วน้องสาวเอ้ย
เออ
น้องเชื่อพี่ตาว่ารถพี่มันแรงพี่เคยแข่งกับฮอนด้าโซนิง รถพี่นี่กินขาดนี่กินขาดอีน้องเอ้ย อ้าวแพ้ว สี่เจ็ดสิบลูกสูบซีบีคาบูแดน ขึ้นรอยแปดน้องเออบายบายเมน สี่เจ็ดสิบคันนี้พี่แรงไม่เซ็น จะพาน้องไปสวรรค์ชั้นเจน ไปไม้น้อง
อืมสุดยอด อุ้ย สุดยอด
หรือเดินเอาก็ได้
หนูพร้อมซ้อนพี่หรือยัง
อุ้ย พร้อมค่ะพี่พร้อมพร้อม
เอ้ยสี่เจ็ดสิบลูกสูบสีพี่คาบูดัน ขึ้นหน่อยแปดนองเฮือไหวไหวเบน พี่ชอบมากเลยอ่ะพี่แต่งเพลงนี้เพราะว่าพี่พี่รอร้องให้ใครคนหนึ่งฟัง
อืม <laughs> สุดยอดค่ะพี่สุดยอด
หนูเรียนหนูเรียนโรงเรียนอะไรคะ
พี่เก่ง เรียนสุขุมนาวพันธ์อุปถัมภ์ ค่ะ
อุปถัมภ์เหรอ มีชื่อย่อโรงเรียนไหมคะ
สออค่ะ
สอใช่ไหมพี่มีหนึ่งบทเพลง
โอเคโอเค
พี่มีหนึ่งบทเพลงน้องแพรว
อือหือ
สอใช่ไหมคะ หอยฟิตฟิต ต้องหอยสออ หอยมีราคา หอยหอยสออ หอยสะอาด หอยหอยสออ หอยอดทน หอยหอยสออ หอยฟิตฟิน ต้องหอยสออ
<laughs>
อ้า เย้ หนูชอบไหม
ชอบค่ะพี่
โอ้หอยฟิตฟิตต้องหอยสออหอยมีราคาหอยหอยสออไหนดูลองร้องให้พี่ฟังหน่อย
อะไรนะ
หอยฟิตฟิตต้องต้องต้องแบบสำเนียงพี่ด้วยนะหอยฟิตฟิต
อืม โอเคหอยฟิตฟิต
ต้องหอยสออ
ต้องหอยสออ
อ่า เฮ้ย น่ารักจังเลย
ขอบคุณค่ะ
พี่หยอกเล่นนะพี่แซวเล่นเฉย
พี่เป็น introvert ใช่ไหมเนี่ยอันนี้ไม่กล้าแสดงออกเลย พี่เป็นคน
ๆใช่ ใช่ปกติโลกภายนอกที่แบบที่พี่ไม่รู้จักผู้คนจริงๆพี่
อืม
พี่ก็จะไม่คุยเลยค่ะ
เงียบเลย
ใช่ถ้าพี่แบบ ไม่ได้ไม่ได้มีคนที่แบบอืมเข้าใจพี่จริง
อืม
ๆพี่ขอบคุณหนูนะเอ้าหนูเขินพี่เหรอเปล่าลูก
ใช่ค่ะ หนูเขินเขิน
พี่ว่าไม่ใช่ละพี่ว่าอาย
<laughs>
พี่ว่าอาย ว่าแปลกๆหนูอยู่หนูอยู่คอนโดเหรอคะ
ไม่ค่ะหนูอยู่บ้านอุ๊ย
อ๋ออยู่กับพ่ออยู่กับแม่เหรอคะ มีพี่ชายหรือเปล่า
ไม่มีค่ะหนูลูกคนเดียว ใช่
ถามถามพ่อให้หน่อยว่าอยากมีมีมีลูกชายอีกคนหนึ่งเปล่า
อ๋อพี่จะมาเป็นลูกชายพ่อหนู
ไม่ใช่พี่ไม่ได้อยากเป็นลูกชาย
อ๋อ พี่อยากเป็นอะไรคะ
พี่ไม่รู้ว่าพี่อยากเป็นอะไรอ่ะ
<laughs> โอ้โหบิดอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ถาม ชาติอีก
อีกนิดนึงขอบิดอีกนิดนึง
ว่า
อืม อืม อืมพี่จะทำอะไรต่อคะ อุ๊ย
อะไรคะ
พี่พี่จะทำอะไรต่อคะเนี่ยต่อไปเนี่ย
พี่นั่งมองหนูได้ทั้งวันก็นั่งมองหนูได้
คิมมี่โนโตมาก
ถือว่าพี่คุยผ่านไหมหนูชอบไหม
ได้เลยเนี่ย
หนูชอบคนตลกใช่ไหมล่ะ
ก็คนตลกค่ะ แบบ
หนูขำอะไรอ่ะ
ไม่หนูหนูเป็นคนเส้นตื้น
สเปคสเปคหนูจริงๆพี่ขอถามจริงตรงๆเลยสเปคหนูอ่า
โตกว่า ตลกตลกชอบคนตลก แล้วก็ เป็นคนมีเหตุผลอะไรเงี้ย
โอ้ยค่อยๆคุยกันได้เราคุยกันได้
ใช่ ชอบดูแลอะไรอย่างนี้
โอ้ยหนูหนูหนูเวลาหนูไปโรงเรียนหนูหนู
เอาเพลงติดหล่อที
เวเวลาหนูไปโรงเรียนหนูถือกระเป๋าเองหรือเปล่าคะเดี๋ยวพี่ถือให้
โอเค อ๋อโอ้โห
ว่าสเปคอะไรอีกคะ
อย่างนี้อย่างนี้คือผ่านเลย ผ่านเลย เต็มร้อย ได้สิบหยอก
เอาเพลงติดหล่อที
หนูหยอกเล่นหนูหยอกเล่น
ไม่ถามสเปคพี่มั่งเหรอ
อ่ะสเปคพี่เป็นไง
อ่าพี่ไม่มองนะพี่ขอไม่มองนะสเปคพี่นะ ใส่เสื้อกันหนาว
อืม
มีหมอนข้างวางอยู่มีหมอนรองอยู่ อ่าปากชมพูชมพูหน่อยเสื้อกันเสื้อหนาวสีเทา
<laughs> อ๋อ
สเปคพี่สเปคพี่
อ๋อ
อืมประมาณนี้ค่ะ น่ารักจริงๆเลยแพลว
ขอบคุณค่ะ เนี่ยหนูไปแล้วหนูไปละ หนูจะไป ปัดต่อไง พี่แอบชอบหนูปะคะเนี่ยพี่จะคุยต่อกับหนูหรือเปล่า
พี่เต้นบีบอยเป็นนะ
สี่เจ็ดสิบพี่ หอยฟิตฟิตพี่
ติดหล่อก่อนปะ
สี่เจ็ดสิบพี่ สี่เจ็ดสิบพี่
ว้า
พี่ไม่ใช่แบบนั้นค่ะพี่ ไม่ใช่แบบนั้นมันไม่ใช่แบบนั้น
พี่เข่าอ่อนเลยแพลว
อ๋อพี่พี่นั่งก่อนพี่นั่งก่อน พี่นั่งก่อน
สี่เจ็ดสิบพี่ ลูกคาบูแดดนะน้องแพลว อ่ะน้องแพลว
ชอบชอบชอบ
พี่ stream อยู่ค่ะ
ไม่จริงๆอ่ะหนูรู้ละ
ถามน้องเขาดิว่าห้อยพระหรอ
เพราะว่ามีคนส่งมาให้หนูดู
โอ้ my god ไม่
เพลงติดหล่อก่อนไป
กูว่าแล้วทำไมเล่นกักกัก โอ้
แม่ตอนแรกหนูก็ไม่รู้แหละ
ปกติหนูปกไม่ถ้าเป็นความเป็นจริงอ่ะคือหนูแซวพี่เขินยับเลยหนูไม่กล้ามาพูดอะไรกับพี่อย่างนี้หรอกพี่รู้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 ว่าหนูกักหนูกักไว้หนูไม่อยากเล่นเยอะ
ใครหนอนบ่อนไส้
<laughs>
ใครเป็นคนหนอนบ่อนไส้เพื่อนกูถาม เอ้ย
ใครหนอนบ่อน
โหคุยตั้งนานหอยฟิตฟิตกูต้องหอยสุลา โอ้
กูขอตอบ
เพื่อน
กูไม่รู้
แต่พี่ขอก่อนได้ไหมมา พี่ขออจอหนูหน่อย
มึง
พูดให้ไว
ศึกมึงเรา
ช้าๆไม่ต้องพูด อย่าพูดนะพูดอจอ มา พอไหมน้องแพลว
โอเค โอเค
อย่าพึ่งนะน้องแพลวแป๊บนึงนะ
เอานะ โอ้หนูลืมแป๊บนึงหนูลืม
แป๊บนึงนะน้องแพลว
หนูลืมชื่อ
หนูหนูหนูรอดูอจอพี่เด้งแล้วหนูฟอพี่กลับหน่อยนะคะขอบคุณมากค่ะ
โอเค
พี่คนเดียวนะพี่คนเดียว
ได้ค่ะ เอา โอเค
พอพี่มาก่อน ไม่ Oh my god
โอเคโอเค ทีละตัวเหรอ
ครับ
โอเคค่ะ P
P
R
R
หอนเพื่อ
I
I
M
M
R O S E
R O S E
ค่ะแล้วก็ O N L Y ค่ะ
O N L Y หูยชื่อยาวด้วยแม่งไม่รู้ กูบอกเลย
<laughs>
อุ้ย แป๊บนึงนะน้องแพลว อุ้ย
ทรามโรเซโอ
โอ้โห
อุ้ย
ทรามโรเซ
โทรศัพท์พี่ค้าง
อันนี้สิ
เออเนี่ย ค้างอะไรไม่รู้นะ
ลี่
เจอพี่หรือยัง
ไม่โอ้โห อันไหน อันไหน
เพื่อนกู
อืมคนฟอลมาเพียบ โอ้ย พี่หนูว่าพี่ต้อง อัพโทรศัพท์ใหม่ละ
เพื่อนไอ้เหี้ยกูสาคุยกูบอกกูก่อนกูก่อน โอ้ โอ้ my god
พรามโรเซโอลี่
เยอะมากคุณพี่
สนุกมากค่ะน้องแพรวถ้าพี่มีช็อตพี่ขออนุญาตไปลงต่อต่อได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ได้
โอเคขอบคุณมากค่ะน้องแพรว
อย่าลืมบอก คลิปลง
หาอจอพี่ได้ไหมอ่ะ
ไม่โอ้โห ใครจะหาได้
บอกกูขอก่อน ไวจังวะ
คนดู
เฮ้ยกูยอมพวกมึงจริงๆเลยว่ะ กูยอมจริงๆเลยเพื่อนโหไวมากๆไวแบบไวมากๆอ่ะ โอ้โห
หมอนข้าง
เฮียยอมจริงเลยว่ะผู้ชายจริงๆอ่ะ กูเชื่อ จิตใจมึงอ่ะคือผู้ชายตัวจริงเว้ย
มีแต่อีแลง